น้องออเกตมาหาลุงต๋องที่บ้านเลยวันนี้ โอ้น่ารักมากเลย
ไหนไหนแม่ขออุ๊ย
เอ๊ะ
มันย้อนแสง
ไปดูว่าวลุงต๋องในห้องไป
แสงย้อนแสง
ไปดูว่าวลุงตอง
นี่คุณโอ่งคุณโอ่งแล้วก็แฟนแล้ว
ถ่ายในห้องได้ไหม
ไปดูว่าวลุงตอง
ก็น้องออเกต มาเยี่ยมถึงบ้านเลย
เห็นแต่ใน YouTube
เห็นแต่ใน YouTube ตามมาจาก
FC ค่ะ
YouTube เป็น FC สันติเหิน
FC
นี่
ฟ้า
ยังไง
โอ้น่ารักมากเลย
เอาเกต
สวยๆทั้งนั้นเลย
เอาเกต
น่ารักมากเลยน้องออเกต
พ่อ ปล่อยปล่อยปล่อยพ่อขอครับ
เอาไหนไหนไหนแม่ขอเอาเกตถือดี
มาชมว่าวสันติเหินฟ้า
ถือดี
ๆอ่ะยิ้มเลยค่ะ
FC ตัวน้อย
พอครับ
ค่ะ
เดี๋ยวของลุงต๋อง
ขอบคุณครับ
นะลุงต๋อง
นี่หาหน้ามาหาลุงต๋องเลย
นี่ เร็ว
นี่น้องออเกตมาที่บ้านเลย
เห็นไหม
นี่อยู่ค่ายมวยเลยนะ
ค่ายมวยแก้วสำริด
แก้วสำริดครับโอ้โห อยู่ค่ายมวยแก้วสำริดครับมาเยี่ยมถึงบ้านเลย
อุ้มอ่ะอุ้มอุ้มอุ้ม
ขอบคุณมากครับ
ครับ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
น่ารักจังเลยนะออเกต
จุ๊บ
เดี๋ยววันหลังมาเที่ยวใหม่นะลูก
บ๊ายบายสวัสดีค่ะด้วย จ้า จ้า สวัสดีค่ะ
ครับ